ใครเป็นพี่ใครเป็นน้องครับ
ผมครับ เกิดเดือนตุลาครับ
ตุลาคม
ตุลาคมค่ะ
อ้าว
เอ้า สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพันชนกชนพันสัง หรือชื่อเล่นชื่อน้องเจ้าคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อมาลีค่ะ ชื่อจริงของหนูชื่อเด็กหญิงพาขวัญสหวงศ์ค่ะ
ละครชื่อเรื่องว่าอะไรครับ
ฟ้าเพียงดินค่ะ
ฟ้าเพียงดินค่ะ
น้องมะลิสายเลือดนักแสดงมากความสามารถ ลูกสาวคนเก่งของคุณแม่โบแวนด้า และพ่อปอทฤษฎี ครั้งนี้น้องมะลิได้มาจับงานละครเป็นครั้งแรก ในบทชมพู่วัยเด็กนั่นเองครับ
มะลิคือใหม่เลยเรื่องแรกเลยได้มีโอกาสคุยกับทางคุณแม่เขาให้บทส่งบทให้อ่านก็เลยตัดสินใจอยากจะเล่น ตัวน้องเองอยากจะเล่นด้วยนะมันก็เลยส่งมาที่เราว่าเราเจอเด็กที่อยากทำงานแล้วล่ะ
เรื่องแรกค่ะ
การได้มะลิมามันเหมือนหนึ่งความสดใหม่ในทุกฉากที่เล่นเรารู้สึกว่ามะลิธรรมชาติ
ยากอยู่ค่ะ
ยากยังไงยากตรงไหน
บางทีเขาจะส่งบทมายาวเกินไปเลยก็ยากค่ะ ไม่เคยพูดคำสมัยก่อน คุณพ่อเจ้าขา คุณพ่ออยู่ไหนเจ้าคะ คุณพ่อเจ้าขาเจ็บหนัก คุณพ่อจะมาหาชมพู่ได้เหรอเจ้าคะ
ในหลายๆซีนที่มะลิต้องเล่นกับพี่เบิร์ดเรารู้สึกได้เลยว่าน้องรู้สึกอะไรซีนที่ในกระท่อมอะที่กอดพ่อ
ผมกะเลยว่าฉากนี้เนี่ยผมจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะจากพ่อไปจริงๆผมพยายามสื่อด้วยด้วยตาคือมองเขาผมเริ่มน้ำตาไหลแต่ผมไม่ได้เห็นหน้าน้องอะแต่ผมรู้ว่าน้องร้องไห้
ชมพู่ กลับเข้าไปในห้องลูก พ่อไหวกลับเข้าไป
ดูจากความทุ่มเทตั้งใจของน้องอ่ะผมว่าน้องสามารถที่จะเป็นนักแสดงอาชีพได้อย่างดี
อีกหน่อยผมว่าน่ากลัวนะมะลิเนี่ย
สนุกค่ะ ดีใจที่เขารับหนูค่ะ เพราะว่าหนูจะบอกพ่อตลอดว่าพ่อมีคนรับหนูมาแสดงละครแล้วนะ พ่ออย่าลืมดูละครหนูด้วยนะ
ยังมีอีกหนึ่งนักแสดงรุ่นจิ๋วที่มีความสามารถเกินวัย เขาคนนี้เคยสำแดงอิทธิฤทธิ์เรียกเสียงกรี๊ดจากแม่ๆได้อย่างล้นหลามในบทกุมารทองจากละครเรื่องวันทอง นั่นก็คือน้องเจ้าคุณ ที่มารับบทเทวราชวัยเด็กครับ
บทบาทเทวราชก็จะเก็บกดโดนกระทำอะไรอย่างนี้ครับ สนุกครับแล้วก็ท้าทายเลยครับ
สนุกตรงไหน
เจ้าคุณเก่งมากเจ้าคุณเป็นเด็กอัจฉริยะคนหนึ่งในยุคพศนี้นะเบอร์ต้นๆเลยแหละพี่หมายว่าเรื่องบทไม่มีปัญหาเลยแม้แต่นิดเดียวเจ้าคุณพร้อมมาจากบ้าน
โอ๊ย โอ๊ย คุณอา กล้าตีผมที่เป็นทายาทสลายยุทธพิชัยได้ยังไง
บางทีมีจังหวะที่แบบ น้องเขาตกใจจริงๆหรือเป็น react จริงๆของเขาที่เขากลัวหรือเขาตกใจอ่ะ
เป็นแค่คุณอาไม่มีสิทธิ์มาสั่งผม คุณคะ อย่า พี่กัปตันก็ส่งอารมณ์ดีมากเลยค่ะตอนที่เขาแบบว่าย้างมือแบบนี้ค่ะผมกลัวจริงค่ะเกือบสิ้นชีพ กลัวจริงๆ
เขาสมาธิดีมากนะครับเขาตกใจจริงบางทีผมรู้ว่าเขาแบบเขาเขาตกใจเขาอะไรจริงแต่เขาเขาเล่นต่อได้ อันนี้คือความเป็นแบบความเก่งของน้องเจ้าคุณ
แล้วก็เจ้าคุณเป็นเทวราชตัวน้อยอย่างที่พี่ใหม่อยากได้
พี่จ๋าทุกคนอย่าลืมติดตามละครหนูด้วยนะคะ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ละครชื่อว่าฟ้าเพียงดินค่ะ
บ๊ายบาย
ดูทีวีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และดูย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชัน วันดี ดูได้ที่วันดีที่เดียว